สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับเกี่ยวกับมุมมองในการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ คนเรานะเกิดมาในโลกใบนี้นะครับนะก็มีคำถามมากมายนะว่าอะไรเป็นสาระสำคัญนะของการดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปนะบางทีมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะอย่างช่วงสมัยเด็กๆนะเมื่อผมลืมตาตื่นมาทุกวันเนี่ยนะผมจะคิดแต่ว่าโลกใบนี้เนี่ยที่น่าอยู่นี่คืออะไรนะนั่นก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นเองนะหมายถึงว่านะเมื่อเราลืมตาตื่นมาเนี่ยนะเราเอ่อได้สิ่งที่เราปรารถนานะรูปสวยๆนะเสียงเพราะๆนะจมูกได้กลิ่นหอมๆนะลิ้นได้รับรู้รสชาติอร่อยกายสัมผัสที่ถูกใจ รู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่นะโลกใบนี้มันเป็นสาระสำคัญนะตรงที่ความน่าอยู่นั่นเองนะความที่ว่ามันดูสวยงามนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นเองแต่แน่นอนนะฮะการได้มาซึ่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ถูกต้องใจเนี่ย มันก็ต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งมันต้องใช้เงินทองนั่นเองคือทำให้เราต้องไป แสวงหาเงินทองนั่นเองนะและในความเชื่อในสมัยเด็กๆก็เชื่อว่าการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองก็คือต้องใช้การศึกษาเล่าเรียนเราจึงต้องเล่าเรียนมีวิชาความรู้มีอะไรมากมายเพื่อโตขึ้นจะได้ไปประกอบอาชีพแล้วก็หาเงินทองเยอะๆมีความร่ำรวย นะจะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อนะไปบริโภคนะในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นเอง ก็ตรงกับในยุคสมัยนะคนสมัยนี้ครับที่เราเรียกว่ากินเที่ยวเล่นบริโภคนั่นเองนะครับ แต่พอเวลาล่วงเลยไปนะถึงวัยหนึ่งนะที่เปลี่ยนจากวัยเด็กนะวัยรุ่นไปสู่วัยทำงานตอนต้น พอผ่านไปถึงจุดหนึ่งของชีวิตนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีครบหมดละนะมีการงานมีเงินเดือนนะมีอะไรแต่เริ่มรู้สึกไม่มีความสุขนะเพราะว่ารู้สึกว่าเงินทองทรัพย์สินนะมันเริ่มซื้อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะมันไม่สามารถซื้อความสุขที่แท้จริงได้นะแต่ก็แล้วแต่บุคคลนะครับบางคนก็ยังรู้สึกว่าซื้อได้นะเพราะว่าจริตนิสัยเขาหรือมุมมองของเขาเขารู้สึกว่า นะเขายิ่งมีทรัพย์สินเงินทองนะเขายิ่งเที่ยวเล่นยิ่งสนุกนะเมื่อเขาได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยิ่งจะไปต่อสูงขึ้นสูงขึ้นก็จะไปมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะบางคนก็จะไปในทางอบายมุขนะ ก็เที่ยวกลางคืนนะครับแสงสีเสียงนะก็ยิ่งไปถึงนะเรื่องของผู้หญิงนะเรื่องของการพนันอะไรก็ว่าไปนะก็เรียกอบายมุขนะบางทีก็ไปทางนั้นเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลเนี่ยนะจะ มีระดับความคิดนะมีระดับสติปัญญาที่เห็นสัจธรรมความจริงนะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ จนวันหนึ่งนะครับนะผมก็เริ่มรู้สึกว่าเมื่อมีทุกสิ่งทุกอย่างครบหมดนะเริ่มไม่มีความสุขนะเริ่มมีเงินเดือนสูงๆนะมีตำแหน่งการงานดีๆนะเงินเดือนสูงๆนะมี ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนจะซื้อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะได้ แต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยนะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะเริ่มมาค้นหาสาระนะความสุขที่แท้จริงนั่นเองนะ จนวันหนึ่งก็มาบอกตัวเองนะครับว่าอย่าปล่อยชีวิตเนี่ยไปกับสิ่งไร้สาระเลยนะทำไมถึงคิดแบบนั้นได้ฮะเพราะว่า เริ่มมองเห็นนะครับว่าเอ๊ะมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เกิดนะจนเป็นวัยเด็ก เป็นวัยรุ่นนะครับจนถึงวัยทำงานเนี่ย เราจะใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยไปหรือนะแล้ว ในที่สุดเนี่ยมันใช่ความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะในเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราไปถึงจุดที่เรามีทรัพย์สินเงินทองที่ก็มีมากพอนะครับที่จะใช้ชีวิต ให้มันสนุกสนานไปวันๆกับการกินเที่ยวเล่นนะครับหรือจะไปเที่ยวในแสงสียามกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะไปได้หมดนะก็มีทรัพย์สินเงินทองนะพอ แต่มันก็เกิดการตั้งคำถามขึ้นเหมือนกันนะว่าถ้าเราปล่อยชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจากคนอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ย นะมันใช่คำตอบของชีวิตหรือเปล่า นะครับจึงได้คตินะคิดขึ้นเหมือนกันนะว่าการกินเที่ยวเล่นบริโภคนะการติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยนะมันก็ถึงจุดหนึ่งนะครับที่มัน ไม่น่าจะไปได้ไกลกว่านั้นนะมันก็วนเวียนอยู่ในลักษณะแบบนี้นะก็เริ่มรู้สึก มาตั้งคำถามนะกับชีวิตตัวเองเหมือนกันนะว่าการที่เราเกิดมาแล้วได้เพียงแค่นี้เนี่ย นะมันใช่คำตอบของชีวิตหรือเปล่ามันเป็นแก่นสารสาระของชีวิตหรือเปล่านะครับ จนวันหนึ่งก็ นะเกิดความสงสัยในคำถามเหล่านี้แหละครับนะเพราะว่าความสุขมันเริ่มลดน้อยลงนะจากสมัยเด็กๆนะพอมาถึงวัยทำงานอายุยี่สิบกว่าๆสามสิบเนี่ย ความสุขที่ในวัยเด็กเคยมีนะจากความเรียบง่ายมันกลับกลายเป็น ไม่มีความสุขกลับกลายเป็นความทุกข์นะความทุกข์ ที่มันก็หาคำตอบไม่ได้นะแต่มันเกิดความสงสัยขึ้นนั่นเองนะว่าชีวิตเนี่ยมาอะไรมันคือแก่นสารสาระ จนวันหนึ่งรู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ยนะในการที่ไปทำการงานได้เงินเดือนเยอะๆนะฮะ แล้วก็มุ่งหาความร่ำรวยอยู่นั่นแหละให้มันรวยขึ้นรวยขึ้นให้เงินเดือนเยอะขึ้นเยอะขึ้นให้มีตำแหน่ง มีการงานดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย นะหรือว่าหลังเลิกงานแล้วก็ไป นะอยู่กับแสงสีเสียงนะยามกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะกับกลุ่มเพื่อนฝูงเนี่ยมันเริ่มไม่ใช่คำตอบชีวิต เริ่มกลับมาแสวงหาคำตอบชีวิตนะครับจนสุดท้ายนะตัดสินใจว่า อย่าปล่อยชีวิตไปกับสิ่งไร้สาระเหล่านี้เลยนะเพราะรู้สึกว่ามันฉับฉวยกันไปนะมันไม่ได้มีแก่นสารสาระที่แท้จริงนะครับ ก็คิดว่ามันไม่มีคุณค่านะในชีวิตนะมนุษย์ที่เกิดมานะได้เพียงแค่สิ่งเหล่านี้นะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส การกินเที่ยวเล่นบริโภคหาความร่ำรวยนะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นแก่นสารสาระละ บางทีมองไปถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้สาระนะมันไม่มีคุณค่าในชีวิตมนุษย์ที่เกิดมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการค้นหาสิ่งที่ดีกว่าเหนือกว่ามีไหมนะอะไรคือความสุขที่แท้จริง นะครับอะไรจะทำให้เราเข้าใจ นะครับการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ นะได้ดีถูกต้องนะ ในขณะที่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าการจะไปสู่ความร่ำรวยนะการมีทรัพย์สินเงินทองมากๆก็ไม่ใช่คำตอบชีวิตนะ แต่ในอีกทางหนึ่งก็รู้สึกว่าการที่เราจะสละทิ้งทุกอย่างไปนะไปอยู่แบบนักบวชเนี่ย นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันใช่คำตอบหรือเปล่านะมันในระหว่างที่ทางโน้นก็ไม่แน่ใจทางนี้ก็ไม่แน่ใจเนี่ยจึงทำให้ ต้องตัดสินใจนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะแสวงหาคำตอบได้จากไหน นั่นจึงทำให้เริ่มที่จะลงมือฝึกฝนปฏิบัติค้นหาคำตอบจริงๆนะด้วยตนเอง นะโดยที่ไม่ต้อง เอ่อออกจากการทำงานนะหรือทิ้งชีวิตวิถีชาวบ้านฆราวาสไปเลยนะครับหรือว่าไปออกบวชเลยนะครับโดยละทิ้งทางโลกไปเลยนะเพราะยังมีภาระในการดูแลพ่อแม่อยู่ จึงทำให้ความสงสัยนี่แหละครับนะมัน มากขึ้นมากขึ้นจนทนไม่ไหว ต้องลงมือฝึกฝนปฏิบัติธรรมจริงๆนะก็ ใช้วิธีการนะครับนะฝึกตามคำสอนครูบาอาจารย์นะครับนะก็คืออยู่บ้านนะสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้าให้ดีและใช้เป็นบาทฐานของการทำสมาธิขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เจริญปัญญานะก็ ทำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่ารู้สึกว่าถ้าปล่อยชีวิตไปนะครับกับที่เป็นอยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะไปแสวงหาเงินทองเยอะๆหาความร่ำรวยความสำเร็จชื่อเสียงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่จีรัง แต่ถ้าจะให้ไปทิ้งโลกไปออกบวชเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่า เอ่อมันจะใช่คำตอบหรือเปล่านะมันด้วยเหตุผลสองประการนี้ก็การปฏิบัติ นะน่าจะเป็นคำตอบที่เราควรจะรู้เองได้ด้วยตัวเราเองนะครับก็ลงมือฝึกฝนปฏิบัติจริงจังๆเลยนะครับในการเจริญสติภาวนานะก็ทำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมบอกว่าอย่าปล่อยชีวิตไปกับสิ่งไร้สาระถ้าเรารู้สึกแบบนั้นนะ เรารู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าในชีวิตมนุษย์ที่เกิดมา ก็จงแสวงหาและลงมือปฏิบัติเลยนะครับ ไม่ต้องไปรอนะว่าจะต้องไปบวชก่อนนะค่อยปฏิบัติ ปฏิบัติอยู่บ้านนะเป็นชาวบ้านฆราวาสก็ทำได้นะครับ ก็แสวงหาคำตอบไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใกล้ความจริงไปเรื่อยๆ ความสงสัยเราก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะรู้ความจริงนั่นเองนะรู้ในอริยสัจสี่นะครับ รู้ในมรรคผลนิพพานนะครับ ความสงสัยทั้งหลายก็จะมาลายหายไป ก็จะรู้วิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการในการดำเนินชีวิตอย่างไร จึงจะค้นพบความสุขที่แท้จริงนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ